สวัสดีครับผม วันนี้ talesrunner ได้อัปเดตกิจกรรม Eclipse มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ ผมยังไม่ได้เปิดซองเลยนะ เปิดเลยครับ ก็คือตอนนี้เป็นเวลา 3:30 นะครับผมก็คือเซิร์ฟเวอร์เปิดพอดีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาลองฟาร์มของตั้งแต่กิจกรรมเปิดจนถึงกิจกรรมปิดนะครับ ซึ่งน่าจะตี 3เหมือนอย่างเคยนะครับ โอเคก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อ pre-order นะครับ เราจะมาซื้อกล่อง pre-order ของโลโลอาร์ก่อนนะครับ ซึ่งในกล่องก็จะมีเป็นตราซื้อโลโลอาเนาะ อันนี้ก็คนที่มีตรานี้ก็จะได้ตัวละครโลโลอาในวันที่ตัวมันเข้ามานะครับผม แล้วก็จะมีเป็นกล่องในครับ 1 กล่องกุญแจกล่องอย่างละ 5 เหรียญ300 เหรียญนะครับผม แล้วก็เป็นชุดของโลโลอาเนาะ โอเค แล้วก็ซื้อไปเลย จากนั้นสิ่งแรกที่ผมจะทำเลยเนี่ยก็คือเปิด pass ตัวนี้ก่อน นี่นะครับ โดยถ้าเราปลด pass ตัวนี้เนี่ย เราจะสามารถเก็บ point ได้วันละ 3,000 แต้มนะครับ แต่ถ้าไม่ปลดเนี่ยก็จะเก็บได้วันละ 2,500 แต้มนะครับ แล้วก็จะได้รับของที่อยู่ด้านล่างไปด้วยนะครับผม ก็จะมีเป็นปีกเนบิวล่าแล้วก็พวกของต่างๆในกิจกรรมเนาะ โอเคครับ เราเปิดกันเลย 300 เหรียญนะครับ ที่ได้มาจากซื้อ pre-order นะครับผม โอเค มาครับ อันนี้เรามาลองเปิดกล่องในกัน เปิดไปเลยครับ ได้มาเป็นทรงผมนะครับ อันนี้ก็เพิ่ม point กิจกรรมเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าผมลองฟาร์มของตั้งแต่กิจกรรมเปิด จนถึงกิจกรรมปิดในวันแรกที่กิจกรรมมันเข้ามาเนี่ย ผมจะได้ของมาประมาณไหนบ้างนะครับผม ตอนนี้ก็จะมีกล่อง 5 นะครับ กุญแจ 7 เหรียญ 10 นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีเป็นช่วงๆไปแล้วกันนะครับผม ผมจะตัดมาให้ดูเรื่อยๆเนาะ โอเคครับ let's go.
ตอนนี้ก็เป็นเวลา สามทุ่ม 55 นาทีนะครับผม ก็ตั้งแต่บ่าย 3 โมงครึ่งจนถึง ตอนนี้ผมก็เก็บกิจกรรมมาเรื่อยๆเลยนะครับ ของที่ได้ตอนนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับผม แล้วก็จะมีพวกของที่ผมรับมาจาก พาร์ทด้วยนะครับ นี่ ขั้น1ถึงขั้น5ตัวนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยว ในส่วนของอัพเลเวลที่ใช้เหรียญอัพเนี่ย ผมจะอัพตอน เที่ยงคืนนะครับผม เอ้ย หรือว่าผมอัพไปเลย ใช้ 25 เหรียญนะครับผม อัพไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค เป็นขั้น6 เอ้ย เลเวล 6 นะครับ อ๋อ นี่ ก็รับไป แล้วก็อย่าลืมมาเล่นในส่วนของ Burst Runner ตัวนี้ด้วยนะครับผม คือมันจะตันได้แค่ ขั้น 5 นะครับ พอถึงขั้น 5 เสร็จเนี่ย มันจะไม่ ไปต่อแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องมากด Play ตรงนี้นะครับ แล้วกด skip ไป มันก็จะได้ของในกิจกรรมบ้างนะครับ แล้วก็จะมีพวกของอื่นๆด้วย เนาะ อันนี้ก็ตามนี้นะครับ สำหรับ ประมาณ 6 ชั่วโมง แรกนะครับผม ที่ผมเล่นมา เดี๋ยวเราเจอกันต่อในอีกครึ่งหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าน่าจะจบช่วงตีสามแหละ นะครับ เดี๋ยวตัดไปในช่วงของ ตอนที่กิจกรรมมัน สิ้นสุดพอดีเลยแล้วกันนะครับผม โอเคไป โอเคครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับผมก็ กิจกรรมปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่รอบต่อไปก็รอบ8โมงเช้านะครับ เดี๋ยวผมขอใส่น้ำยาของ Burst Runner ไปก่อนนะครับ อันนี้ โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นของ กิจกรรม Eclipse ทั้งหมดที่ผมฟาร์มได้ตั้งแต่เซิร์ฟเปิดก็คือตอน 3 โมงครึ่งนะครับ จนถึงตีสาม ใช้เวลาร่วมกันประมาณ 12 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับผม ก็เล่นทั้งวันเลยนะครับผมไม่ได้พักแม้แต่ชั่วโมงเดียวนะครับผม ฟาร์มยาวๆเลยก็มีเป็น point กิจกรรม 18,000 นะครับ อันนี้ส่วนใหญ่ผมจะเล่นเป็นประตู1ล้วนๆเลยนะครับผม โอเค ก็อันนี้จะเป็นทั้งหมด ใน 1 วันนะครับผม วันแรกที่กิจกรรม Eclipse เปิด ก็ตามนี้นะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสำหรับคลิปหน้า จะเกี่ยวอะไรกับกิจกรรม Eclipse นั้นก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มีอันไหนสามารถทำได้ผมก็จะทำก่อนเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม จนจบด้วยนะครับผมหรือใครจะ กอมาดูในช่วงหลังก็ไม่ว่ากันนะครับผม โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับผม บ๊ายบายครับ